สวัสดีจ้าทุกคน มามาได้กินข้าวน้ำอยู่บน ซุปหน่อไม้หน่อไม้นี่คือเป็นหน่อไม้สดนะคะ ทุกคนเป็นหน่อไม้สดเฮาไปเผา เผาแล้วก็เอามาเคี่ยนแล้วก็ไปต้ม แล้วก็มาซุปซุปนี่คือยายบนไม่ได้ใส่น้ำปลาร้านะคะ ไม่ได้ใส่น้ำปลาร้า อืมมานี่ก็ลวกผักเห็นบ่เต็มถาดเอามามามากินน้ำกัน ลวกผักกับไอ้ ซุปหน่อไม้กับอัน นี่ยังกว่า อ่ายอดกระถินน่ะมันเข้ากันเด้มาทุกคน กินข้าวน้ำกัน กินแล้วก็จะได้เตรียมตัว เที่ยงน้อยเที่ยงบ่ายเที่ยงน้อยก็จะได้ออกไปวัด หลวงปู่กับลูกลูกพระม่อมนั่นแหละมาแล้วโทรมาหา มาให้น้องปั้นเห็ดน้ำปั้นเห็ด ชาเขียวกับกาแฟปั้นไปให้ นี่ไปส่งของ ส่งของผมเลยไปเก็บเห็ด ก็เลยบ่ฟ้าวมา นี่เขาก็มาตกปลาเต็มเขามาจ้องน้ำจ้องหนังหรือว่าไม่ผู้เห็ด นี่บนไปเห็ดให้เด้อ เปิดร้านไปแล้วเจ้าของไปอยู่ ไปส่งของก็บ่ไปส่งเจ้าของมาเลยไปเก็บเห็ดบ้าง เป็นเห็ดเพิง หลายดอกรู้ป่ะ ยอดบวบ คน กลุ่มอ่ะ นอกกระถินถือผล อ่อนๆ บอกเขาซื้อหมูสามชั้นมาให้ เอาหิมกใส่หน่อไม้นี่ละต้มไว้ ไม่เห็ดน้ำไหนบุ ต้องจะไปเผาศพ ตัวเดียวได้ก็ สี่โมงแรงหมดเลย อืมได้กินยังสี่ก็แล้วอยู่พี่น้อง กินทอดกินนั่นน่ะนี่นะมันบ่แล้ว กระเจียว เพชรน้ำผึ้งฮะ ย้อนอ่อนๆผู้ลงคนเขาจะว่ากินดิบเลยกับตังหู ตื่นขึ้นมาเบื่อตัวนี้เห็ด น้ำพริกที่เฮ็ดเมื่อวาน ใกล้เบิดอีกแล้ว เพราะบ้าน เขาเห็ดเขาก็รับออเดอร์พร้อมแมันบ่ เขาเห็ดแล้วเขาก็ส่ง ก็เห็ดเด็กเทียละเก้าโลสิบโลห้า แต่ละชุดอ่ะเขาเห็ดได้เทียละซ้ำนั่น วันนี้ผู้เพิ่นสั่งผู้ละสองโลสามโล ผู้ละโลสองโลมันก็ได้บ่กี่เจ้าก็เบิดแล้วมันบ่ล่ะ โลละสี่ร้อยสี่ร้อย <laughs> อืม มามามานี่ล่ะ หลวงปู่มา หลวงปู่มาหลวงปู่มา เก็บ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 เนี่ยข้าเอา นี่เด็กนี่เด็กมานั่งมา เนี่ยข้าเอาก่อน หลวงปู่กับหลวงปู่กับหลวงลุงไงลูก หลวงปู่กับหลวงลุงมา รถตู้คุณตัวมาคุณยาย ไปไปเก็บเข้าไปนั่งในบ้านไปลูกไป